สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมาพบกับสาวอิดมาลาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้สาวอิดสิมาขูดหน่อไม้เนาะ ขูดหน่อไม้ไว้เฮ็ดซุปอะไรพี่น้องหน่อไม้ที่สาวอิดเผาไว้แต่หลายมื้อแล้วเนาะ ขูดใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง หน่อไม้สาวอิดก็ได้ปอกมาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ลงมือขูดเลยเนาะ ใส่ไม้ ไม้ลูกชิ้น ไม้เหลี่ยม อันนี้ก็เป็นยอดมันเนาะ อันนี้บ้อง บ้องหน่อไม้ ขูดให้มันเป็นเส้นน้อยๆแลบๆเนาะพี่น้อง ขาดก่อนเลยนี่ค่ะ เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันอ่อนเลย คันบ่เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ปะไว้ก็ย้านมัน มันสิเน่าสิบูดพี่น้อง เฮาเฮ็ดใส่ตู้ไว้ก็อยากยามใดก็เอาออกมาเฮ็ดกินเนาะสบาย ขูดแล้วแล้วก็ตัดเอา ตัวมันแข็งก็ทิ่ม หากแล้วยอดหนึ่ง ลองขูดบ้องเนาะ มันหนาผ่า ย่านขูดบ่ถึงทางกลางมันมันสิบ่อ่อน เส้นมันสิบ่น้อย คันเด้ อ่อนคักเนาะ หน่อไม้เผาไว้ ในสามสี่คืนแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ขูดแล้วแหละเนาะพี่น้อง หน่อไม้สามยอด ได้บักหลายๆจนเต็มกระโตกเนาะ หลังจากที่ขูดแล้วก็สะอิดก็สิเอาเกลือใส่พี่น้อง เอาเกลือใส่แล้วก็คั้นเนาะให้น้ำขมมันออก ใส่เกลือแล้วก็มาคั้นน้ำมันก็ออกสบาย มันก็บ่ขมเนาะเวลาเรากิน น้ำออกหลายหลาย แสบมือเนาะ มือเป็นบาด ถืกเกลือ ได้บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็สุบเลยเนาะ เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็ยังสิได้สุบอีกสองเทื่อพู้นจั่งสิเบิด อันนี้สาวอิดสิเฮ็ดใส่ตู้ไว้เนาะ พ่อแม่แล้วก็น้องสาวก็พากันไปดำนา ส่วนสาวอิดก็เลี้ยงงัวพี่น้อง บ่ได้เลี้ยง บ่ได้ดำนากะ หาแนวอยู่แนวกินไว้เนาะให้พ่อให้แม่ แนวกินก็หาแต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้อง อย่าต้มและแกง อย่าแกงและสุป บ่จักสิหาแนวอื่นเนาะ น้ำออกบักหลายๆ อ่อนเลยเนาะ หลังจากที่คั้นแล้วบัดนี้สาวอิดก็สิเอาไปล้างน้ำเนาะพี่น้อง ล้างน้ำเกลือออก สาวอิดคั้นน้ำเกลือพี่น้อง น้ำขมก็ออกบักหลายๆเนาะ ส่วนน้ำขมนี่ก็เราก็เอาไปถอกถิ่มเนาะ แล้วก็สาวอิดก็สิเอาหน่อไม้ลงไปล้าง ล้างน้ำแล้วก็ใส่ตู้ไว้แล้วก็ถือว่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแหละเนาะพี่น้อง สาวอิดก็ได้ล้างน้ำเกลือออกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิใส่ถุงยางแล้วก็ใส่ตู้ไว้ กินเบิ่งก็บ่ได้ขมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้า สบายดี